สวัสดีครับแบ่งปันพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ ผมมีเหรียญหลวงพ่อผางนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตปีสองหนึ่งนะครับมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ อ่าสภาพสวยเดิมนะครับสภาพสวยๆเลยนะนะครับนี่ปีสองหนึ่งแท้ทันหลวงพ่อนะครับหลังเจดีนะครับออกวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ พระป่าสายเหนียวพระเครื่องสายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ อา องค์นี้ได้เดิมนะนะครับด้านหน้านี้เป็นพิมพ์หลวงพ่อนะครับหันเฉียงครึ่งองค์นะครับเดี๋ยวผมส่องรายละเอียดให้เพื่อนพิจารณาเผื่อใคร สนใจอยากได้ไว้บูชานะนะครับ ด้านหน้านี้เป็นพิมพ์หลวงพ่อผางหันเฉียงครึ่งองค์นะครับ เราดูเดิมๆเลยนะสวยๆเลยดูเม็ดตา นะครับนี่ผิวพรรณแบบนี้นะ ตัวขระ คมชัดนะนะครับ พระเครื่องเมืองขอนแก่นนะครับ นี่ ข้างล่างก็มีฟอนต์ตัวหนังสือกำกับหลวงปู่ผางจิตตคุตโต สองห้าสองหนึ่งนะครับ แท้ทันหลวงพ่อนะครับอายุพระสี่สิบเจ็ดปี นะครับองค์นี้ได้เดิมได้สวยนะครับผมเปิดไว้สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ สภาพสวยๆราคาหลักร้อยนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งองค์ตามในคลิปนะครับ เผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะนะครับพระป่าสายเหนียวนะครับหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตหลังเจดีย์นะครับ นี่ เห็นไหม พื้นเหรียญเรียบตึงนะนะครับแล้วดูผิว เหรียญเรียบร้อยนะนะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะใครสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ แบ่งสองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งนะครับเหรียญหลวงพ่อผางปีสองหนึ่งนะครับ หลวงพ่อผางก็มีอีกเหรียญหนึ่งนะนะครับมี เหรียญไข่ขอบเกลียวเชือกนะครับ ก็ เหรียญนี้ปีสองหนึ่งนะครับปีสองหนึ่ง นี่ คลาสสิกนะครับเป็นพิมพ์คลาสสิกอยู่แล้วนะนั่งเต็มองค์ขอบเกลียวเชือกนะครับ ทันหลวงพ่อเหมือนกันนะครับ นี่ที่ระลึกสร้างพระอุโบสถวัดรามพงศาวาสนะครับ สภาพน่ารักสภาพพอสวยนะครับเนื้อทองแดงลมดำด้านหน้านี้เป็นพิมพ์หลวงพ่อผางนั่งเต็มองค์นะครับ เห็นไหม เมตตาแบบนี้นะ นะครับ รายละเอียดนะครับหลวงพ่อผางนั่งเต็มองค์นูนเด่นนะนะครับฟอนต์ตัวหนังสือ นะครับ นี่ องค์นี้เปิดไว้สองร้อยห้าสิบนะครับ หลวงพ่อผางปีสองหนึ่งเช่นกันนะครับแต่เป็นพิมพ์นั่งเต็มองค์นะ นะครับ องค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง นะครับ แท้ทันหลวงพ่อนะครับสร้างพระอุโบสถวัดรามพงศาวาส นี่ อักขระนะครับคมชัดแบบนี้นะ นะครับ ก็เป็นเหรียญคลาสสิกนะเหรียญขอบเกลียวเชือกหลวงพ่อผาง นะครับลักษณะขอบตัดนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิดมาได้นะครับ องค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับถ้าเป็น เหรียญนี้สภาพสวยสองร้อยเจ็ดสิบนะครับปีสองหนึ่งเช่นกันนะครับ แล้วก็มี มี องค์นี้เป็นพระบ้านองค์นี้ไม่ทราบไม่ทราบที่นะองค์นี้ผมไม่กล้าฟันธงนะครับนี่ได้มาแบบ ใส่ตลับไว้แล้วนะครับได้มาแบบนี้เลยนะครับองค์นี้เปิดไว้สองร้อยนะครับพร้อมตลับแบบนี้นะ สองร้อยบาทรวมส่งนะครับ นี่เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดิน นะครับ นี่ลักษณะเนื้อนะนะครับ แต่ไม่แน่ใจของสำนักไหนนะนะครับยังไม่ได้หาข้อมูลเลย นะครับ นี่เห็นไหม ลักษณะ นะ เนื้อดินนะครับ พระผงสุพรรณ แบ่งราคาไม่ทราบที่นะเปิดไว้แค่สองร้อยนะครับพร้อมตลับแบบนี้เลยนะนะครับ เก่าคลาสสิกดีนะครับสองร้อยบาทรวมส่งนะครับเผื่อใครสนใจนะนะครับตลับแบบนี้นะอ่าก็หยิบมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับเผื่อใครรู้จักนะเผื่อใครรู้พิมพ์นะครับพิมพ์ใบหน้าลักษณะแบบนี้นะครับ ราคาเบานะสองร้อยบาทรวมส่งนะครับอ่าโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวทยอยลงพระแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ